สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของลูกสะกดกันนะครับ ก็ ลูกสะกดนะครับ มันก็เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งเรื่องเครื่องรางชนิดหนึ่งของคนไทยที่นิยมบูชากันนะครับ ซึ่งเครื่องรางตัวนี้นะครับ ก็คล้ายๆตะกรุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าลักษณะจะไม่ได้เป็นม้วนม้วนกลมๆนะครับ ม้วนกลมๆตอนนี้ก็จะเป็นเหมือน การหล่อขึ้นมาให้เป็นคล้ายๆลูกประคำนะครับ แต่จะมี รูปแบบรูปทรงที่ยาวกว่านะครับรีกว่านะตรงนี้นะครับ ซึ่งคำว่าลูกสะกดเนี่ยมันแปลว่าเป็นลูกคั่นนะครับ เป็นลูกคั่นสำหรับคั่นระหว่าง ตัวตะกรุดไม่ให้มันเลื่อนหลายกว่านะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเวลาคาดตะกรุดตะกรุดจะชอบเลื่อนตามเชือกหรือตามอะไรที่เรามีนะครับ แล้วก็ลูกสะกดเนี่ยคือสะกดไว้ให้หยุดนะครับ ซึ่งเมื่อเราให้หยุดตรงนี้มันจะได้ไม่เคลื่อนไปไหนครับ ลูกสะกดตามขวาตามโทษครับตามความหมายเนี่ยมันก็คือเป็นลูกสะกดหรือกดให้หยุดนะครับ ซึ่งคำพวกนี้มันก็ไปคล้องกับเรื่องของการที่ว่าสะกดทับสะกด ศัตรูนะครับ ให้หยุดนะครับ ไม่ให้มีการเคลื่อนไหวหรือให้หลับไหลไปในนิทานครับจนเช้านะครับ ซึ่งในโบราณโบราณก็นิยมใช้กันหรือในแม่ทัพนายกองนี่ก็ใช้ในการที่เข้าไป สู้รบนะครับ แล้วมีการโยนนะครับ หรือขว้างข้ามค่ายกันเลยนะฮะตามที่เขาเล่ากันมานะครับ ซึ่งพิธีกรรมนะครับในการทำลูกสะกดนะครับ มันก็ มีวิธีค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ก็คือต้องมีการเอาตะกั่วนะครับ ซึ่งเป็นตะกั่วนมนะครับ หรือตะกั่วเก่าๆนะครับตะกั่วอวนนะครับ ตัวนี้นะครับไปหลอมจนละลายนะครับ แล้วก็เทบนแท่นหรือบนเบ้าหรือเป็นแบบเนี่ยพอเทเสร็จแล้วเนี่ยก็พระเกจิที่ทำเนี่ยก็มีการเอา อักขระนะครับ จานลงในเนื้อแผ่นเนี่ยแผ่นเสร็จแล้วเนี่ยก็จานจนเสร็จแล้วก็เอาไปหลอมใหม่ หลอมจนครบตามที่ พระเกจิองค์นั้นต้องการนะครับ แล้วก็เอามาหลอม อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อแล้วก็เทในแบบแม่พิมพ์เนี่ยให้มันขึ้นแบบนะครับ เป็นลูกสะกดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการเจาะรูลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ เอาเชือกคาดหรือว่าเอาไป ใส่สายร้อยห้อยคอก็ได้นะครับ หรือห้อยเอวก็ได้นะครับ ตรงนี้ ซึ่งโลหะที่การใช้ในการทำลูกสะกดเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะเป็นแค่โลหะที่เป็นตะกั่วอย่างเดียวนะครับ ก็ยังมีโลหะต่างๆ เช่น เงินทองนะครับ ซึ่งถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะหามาให้ชมนะครับ หรือโลหะอื่นๆ เช่นทองเหลืองทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะหามาให้ดูมาชมกันนะครับ แล้วก็ ในตัวตะกั่วเนี่ยอาจจะผสมโลหะต่างๆไปเยอะได้เลยนะครับ แล้วแต่อาจารย์ที่ท่านจะคิดทำขึ้นมานะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่ตะกั่วอย่างเดียว นะครับแล้วจากนั้นก็เอามาร้อยเป็นพวง1เม็ด2เม็ด3เม็ด4เม็ดหรือ5เม็ดก็ได้นะครับหลายๆสำนักครับก็เราสามารถทำได้นะครับโดยพระเกจิอาจารย์ที่ เรานับถือนะครับซึ่งบางครั้งก็จะเป็นรูปเป็นเรื่องของตัวมวลสารก็ได้นะครับซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างว่าแล้ว ลูกอมที่เจาะ ลูกอมที่เป็นลูกอมมวลสารต่างๆเนี่ยเรามาเจาะรูอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นลูกสะกดได้ไหม ก็ถ้า พระเกจิท่านบอกว่าเรียกก็ได้มันก็ เรียกได้นะครับเพราะว่าผมก็มอง มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับนี่ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะก็คือถ้าเราลูกอมเนี่ยมาลูกอมเป็นมวลสารเนี่ยมาเจาะเป็นรูแล้วเรียกเป็นลูกสะกดได้ไหมผมมองว่าก็ได้นะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เพื่อความสบายใจก็ถามพระอาจารย์ที่ท่านให้มาหรือคนที่ให้เรามานะครับว่าเรียกได้ไหมนะครับอย่างผมก็ เรียกได้อยู่นะฮะคราวนี้ ลูกสะกดที่ผมถืออยู่ในมือนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่ออิฐนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับอันนี้ก็เป็น ตะกั่วเก่านะครับที่หลวงพ่อท่านเจอในโบสถ์นะครับท่านก็เอามาหล่อนะครับทำตามวิธีของพระอาจารย์อิฐนะครับเสร็จแล้วท่านก็มาทำเป็น ลูกสะกดนะครับแล้วก็ผูกไหมมงคลเจ็ดสีนะครับยังไงเรียกไหมมงคลเจ็ดสีเสร็จแล้วนะครับพระอาจารย์ท่านก็ต่อโค้ด นะครับตรงนี้นะฮะ เป็นภาษาจีนนะครับ เป็นภาษา ต่อโค้ดเล้งนะครับแปลว่าภาษาจีนแปลว่าอำนาจนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับลูกสะกดในการ ทำนะครับเพราะว่าจะใช้ในทางด้านแคล้วคลาดโทษครับ ในเรื่องของ มหาอุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของชาตรีนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเหนียวนะครับส่วนของหลวงพ่ออิฐเนี่ยจะเรื่องของโภคทรัพย์นะครับเรื่องเมตตามหานิยมนะครับในเรื่องของพุทธคุณด้านเมตตาเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องของโภคทรัพย์นะครับใครที่บูชาก็อาจทำดีนะครับคิดดีทำดีนะครับรักษาศีลทำตามคำของครูบาอาจารย์นี่ก็จะร่ำรวยมีเงินทองนะเพราะว่า เมื่อเรามีของดีแล้วนะครับแล้วเราก็ต้องควรจะปฏิบัติตนให้ดีด้วยนะครับ คราวนี้ลูกสะกดนะครับในยุคช่วงเนี้ยนะครับก็จะมีสันฐานอย่างนี้คราวนี้พอดีผมมีลูกสะกดอยู่อีก 2-3 ลูกเดี๋ยวจะให้พี่ๆได้ชมกันอันนี้เป็นของหลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณีนะครับ เราก็ได้ชมกันนะฮะ ส่วนลูกต่อไป อันนี้ ลักษณะคล้ายของหลวงพ่ออิฐเลยนะครับเห็นไหมฮะคล้ายกัน นะครับเพราะว่าการทำนะครับก็เป็นพระเกจิในภูมิภาคเดียวกันก็คือภาคกลางนะครับลักษณะหัวท้ายนะครับจะขนาดเท่าๆกันเลยเนี่ยประมาณ2เซนเล็กใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับนิดเดียวนิดเดียวยังไม่มากนะครับ ลักษณะการเจาะรูเหมือนกัน นะครับ นะฮะ นะครับถ้ามองเผินๆอาจจะ ดูว่าเป็นของหลวงพ่ออิฐไหมหรือของอาจารย์อะไร ก็ได้นะครับคราวนี้ความแตกต่างของแต่ละอาจารย์นะครับ1เรื่องของขนาด2โลหะในการทำถ้าสังเกตดีๆนะครับสีจะไม่เหมือนกันอันนี้จะเข้มกว่าเพราะว่า อาจจะเข้มกว่าด้วยโลหะหรือด้วยกาลเวลานะครับเพราะว่า ของหลวงพ่ออิฐอยู่ขวามือผมเนี่ยออกปี52แต่อันนี้เป็นของหลวงพ่อตัดวัดชัยนานะครับหลวงพ่อตัดวัดชัยนา แล้วก็น่าจะประมาณปี44กว่า254 548หรือ50ประมาณเนี้ยครับที่ผมไปได้มานะครับแล้วถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็นของหลวง พ่อตัดนะครับ ถ้าลองสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าตะกั่วเนี่ยเป็นโลหะที่อ่อนนะครับครูบาอาจารย์ท่านก็จะมาลงพวกอักขระคราวนี้มันจะมีรอยจานลางๆนะครับเป็นยันเทาะนะครับของตรงนี้นะครับ ต้องดูกล้องนะครับถ้ามองจากตรงนี้อาจจะยังไม่เห็น นะครับเป็นเนี่ย อักขระนะครับของหลวงพ่ออาจารย์ลงไปนะครับ น่าจะ ไม่ชัด ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอักขระต้อง หาเหลี่ยมดีๆครับจะเห็นว่าเป็นรอยจานของหลวงพ่อแต่ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อจารเองหรือว่าเป็นพระอาจารย์หลวงพ่อองค์ใหม่ที่จารนะครับ ในตรงนี้เพราะว่าช่วงที่ท่าน ที่ผมรู้จักท่านเริ่มท่านก็จะเริ่มมาพาดในเรื่องของตัวที่มือข้อมือท่านแล้วนะฮะ ในตรงนี้ อันนี้นะครับซึ่งถามว่าถ้าในอดีตเนี่ยถามว่าแล้วถ้าเกิดไปเห็นอย่างเงี้ยแล้วเราใช้จนสึกเนี่ยเรารู้ไหมผมก็ตอบได้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลวงพ่ออะไรนะฮะตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นของหลวง พ่อตัดนะครับ อันนี้ เก่าเก่าเลยครับอันนี้ถามว่าที่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็พอจะเดาได้เพราะว่าเคยถามพี่ว่าพี่เป็นพี่ชายครับให้มา ถามว่าได้จากไหนท่านได้บอกพี่เขาบอกว่าได้มาจากประจวบนะครับนี่คือลูกสะกดในยุค ประมาณ 50-60 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะต่างกันเห็นไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่สันฐานของพระเกจิอาจารย์ที่ทำด้วยนะครับเพราะว่า อย่างบางอาจารย์เนี่ยก็จะทำตรงนี้นะครับเป็นแบนนะครับแล้วตอกเป็นยันเป็นโค้ดเป็นต่างๆแล้วบอกว่าเป็นของพระ ท่านใดนะครับเพราะว่า เครื่องรางสมัยก่อนถามว่าเล่นยากไหมก็ยากอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกอมนะครับลูกสะกดตะกรุดเนี่ยคือหลายๆท่านถ้าหยิบมาแล้วเกิด ไม่มีอะไรที่เป็นเด่นๆเนี่ยบอกได้เลยเราดูยากนะครับดูยากแต่ถ้าเราเคยจับหรือเราเคยเห็นว่าของแท้เป็นยังไงของที่พระเกจิอาจารย์ทำอ่ะเป็นยังไงก็จะพอเดาได้นะครับอย่างตรงนี้ก็เดาได้ว่าพอจะเดาได้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับว่าเป็นของจังหวัดประจวบก็คือหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักนะครับถ้าผมจำพระท่านไม่ผิดนะครับตรงนี้ ซึ่งการเล่นมันก็เป็นเสน่ห์การเก็บหามันก็เป็นเสน่ห์ในอย่างหนึ่งกันที่ว่าเราต้องไปนั่งพิจารณาว่า ของที่เราเก็บเนี่ยสะสมบูชาเนี่ย ใช่ไม่ใช่หรือพระเกจิอันไหนนะครับ มันเป็นเสน่ห์ของการเล่นเครื่องรางนะครับหรือการเก็บสะสมของเครื่องรางประเภทนี้นะครับทีนี้ นี่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ดูง่ายนะครับว่าของที่ไหนนะครับเพราะทำไมผมบอกดูง่าย ก็ มีชื่อนะครับว่ามีรูปสัญลักษณ์ เฉพาะตัวนะครับเฉพาะตัวเลย มีชื่อหลวงพ่อครบเห็นไหมฮะอันนี้ก็ของหลวงพ่อพัดนะครับหลวงพ่อพัดท่านทำออกมานะครับมีชื่อมีครบมีโลหะอย่างที่ผมบอกว่า ลูกสะกดนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ลูกตะกั่วนะครับก็จะมีมวลสารต่างๆอันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับลงยาม่วงนะครับตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ก็จะมาทำคลิปต่อๆไปนะครับแยกเป็นนั่นไปอันนี้ก็มาวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องลูกสะกดกันมากกว่านะครับยังไม่ได้ลงลึกว่าเป็นของพระอาจารย์องค์ไหนและดูยังไงนะครับเพียงบอกว่า ลูกสะกดความเป็นมาของลูกสะกดเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันในการออกศึกออกอะไรเนี่ยพระนักรบสมัยก่อนนะครับของคนไทยหรือไม่ว่าที่ไหนก็จะพกเครื่องรางของขลังนะครับจะไม่นิยมพกพระนะครับ ไปต่อสู้นะครับตรงนี้นะเขาจะพกเป็นเครื่องรางซึ่งลูกสะกดก็เป็นเครื่องรางยอดนิยมอีกประเภทหนึ่งที่ เขาเรียกว่า ตำรวจทหารนะครับแล้วนักรบสมัยโบราณเนี่ยนิยมใช้กันนะครับ ก็นอกจากมีลูกสะกดมีตะกรุดนะครับมีผ้าประเจียดนะครับเสื้อยัน นะครับพวกแหวนมงคลแล้วก็พวกรัดเกล้านะครับแล้วก็ถ้าผมมีข้อมูลหรือผมมีของ หรือเครื่องรางอื่นๆมาก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กับ พี่ๆอีกนะครับส่วนพี่ๆท่านใดมีข้อมูล หรืออยากแลกเปลี่ยนความรู้หรืออยากโชว์ของก็พี่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับยินดีครับเพราะว่าเราได้ดูเครื่องรางประเภทลูกสะกดหรือเครื่องรางประเภทต่างๆกันไป เรื่อยๆนะครับก็เป็นการสืบสานพุทธาคมของพระเกจินะครับแล้วก็ จะได้เล่นกันอย่างเล่นหาอย่างถูกที่ถูกทางนะครับว่าเครื่องรางชิ้นนี้เป็นของพระอาจารย์ท่านใดนะครับแล้วก็เป็นของท่านไหนนะครับแล้วก็ มวลสารนะครับ มีอะไรบ้างเพราะว่าถ้าเรา มัวแต่ว่า เก็บไว้คนเดียวเนี่ยพอเราไม่อยู่แล้วเนี่ย ลูกหลานเราก็จะลำบากแล้วก็คนที่รับของจากเราไปก็จะ ไปผิดที่ผิดทางนะครับ ข้อมูลผมอาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยถ้าไหน ผิดพี่แย้งมาได้เลยนะครับเราก็ได้ศึกษาร่วมกันไปนะครับก็ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับก็แค่มาเล่าสู่มาชวนพี่คุยกันดีกว่านะครับส่วนวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับแล้วคราวหน้าเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องรางอะไรกันก็โปรดติดตามนะครับวันนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ